สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่านนะคะ พิงกี้อยู่ที่บ้านที่ใหญ่ที่สุดอีกหลังหนึ่งของเราที่พัทยานะคะ เป็นบ้าน สิบห้า ห้องนอนนะคะ ย้ำว่า สิบห้า ห้องนอนนะคะ และเป็นบ้านที่หรูมากเลยนะคะ บรรยากาศกว้างขวางเนื้อที่เป็นไร่เลยนะคะ ลูกค้าเกือบไร่แล้วอยู่ในหมู่บ้านที่สำคัญอยู่ใจกลางเมืองพัทยานะคะ อยู่ทัพยานี่เองนะคะ ที่เห็นด้านหลังเนาะจะเป็นสระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำยาวมากๆเลยนะคะ น่าจะ ยี่สิบ เมตรนะคะสระว่ายน้ำยาวนะคะ จะมีด้วยกันสามสระเลยนะคะ แล้วก็บ้านเป็นบ้านสี่หลังติดกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศบ้านข้างในกันเลยดีกว่านะคะ นี่ที่ลูกค้าเห็นจะเป็นสระว่ายน้ำระบบน้ำล้นนะคะ น่าจะกว้างประมาณสองนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ เป็นเป็นสระว่ายน้ำที่ยาวมากๆนะคะ สามารถว่ายแข่งกันได้เลยเป็น slope นะคะ จาก ตื้นไปลึกนะคะ ตรงนี้ นี่สระว่ายน้ำสามารถปาร์ตี้ได้เลยนะคะ ยี่สิบสามสิบ ท่านนะคะ นี่บริเวณบ้านกว้างมากๆเลยนะคะ นี่ บรรยากาศดีนะคะ ที่สำคัญอยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะ สระว่ายน้ำกว้างมากและที่สำคัญสะอาดนะคะ น้ำใสมากเลยลูกค้า แล้วก็เรามีด้วยกันสามสระนะ บริเวณบ้านดูสิคะ มีสวน นะคะ มีลานจอดรถ มีที่นั่งเล่นนะคะ มีต้นมนต้นไม้ นะ ตรงนี้ก็เป็นโรงจอดรถ มีสระว่ายน้ำเด็กตรงนี้นะ สระว่ายน้ำเด็กอยู่ตรงนี้นะคะ เด็กๆก็จะมาเล่นกันมุมนี้นะคะ นี่มีที่นงที่นั่งนะคะ ปาร์ตี้อาบแดดนะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ เป็นบ้านสี่หลังนะ อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะคะ พิงกี้พาดูข้างในบ้านเนาะ เอาแบบเร็วๆเลยเพราะ สิบห้า ห้องนอน ย้ำว่า สิบห้า ห้องนอน พิงกี้ไม่สามารถพาชมได้หมด นะคะ <laughs> แล้วเพราะว่าจะเหนื่อยมากๆเลยนะ ดูการตกแต่งของเขานะคะ อันนี้คือหลังที่หนึ่งนะ เอ่อ มีห้องครัวนะ ห้องน้ำนะคะ จะมี ทุกไอ้นี่เลย ห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนะคะ หรูหราหมาเห่ามาก เออ แล้วก็มีครัวทุกหลังเลยนะคะ นี่ที่นงที่นั่งทีวี Wi-Fi เคเบิลมีให้นะคะ นี่บ้านเขา ดีๆมากๆเลยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูห้องข้างๆอีกนะคะ นี่ นี่ ชั้นสองนะคะ จัดงานแต่งได้ค่ะ จัดได้เลยนะคะ อยู่ในหมู่บ้านเสียงดังได้นะคะ ดูห้องนอนเขานะ แล้วก็ห้องน้ำในตัว พิงกี้เอาเร็วๆเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าบ้านเขาใหญ่นะ เออ ทีวีใหญ่มาก มีมุมเล็กๆน้อยๆเยอะแยะนะคะ นี่เป็นเตียง สามจุดห้า ฟุต สองเตียงนะคะ นี่ เป็นอย่างนี้ห้องเขาเหมือนเหมือนกันนะคะ เหมือนเหมือนกันทุกหลัง ตรงนี้จะสี่ห้องนอนนะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีที่นั่งเล่นชั้นสองด้วยนะคะ โอ้โห บ้านใหญ่มากๆเลยนะคะ พักกันกรุ๊ปใหญ่นี่สบายเลยนะ ข้างบนมีสามห้องนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ชั้นบนมีอ่างอาบน้ำด้วย ลูกค้าแล้ว อยากให้ดูชักโครกนะ ชักโครกเหมือนตามห้างนะ คือกดแล้วล้างก้นให้ด้วยอ่ะ เออ ดีไหมล่ะ ไม่ใช่แบบเหมือนบ้านเราธรรมดานะ ดูสิกระจกก็แบบมีนาฬิกงนาฬิกานะ โอเค ห้องนอนต่อมานะ ทำไมพิงกี้เหนื่อยแล้ว พิงกี้จะพา ดูครบทุกห้องหรือเปล่าเนี่ย ฮัลโหล อันนี้ก็ห้องนี้ก็วิวสวยอีกเหมือนกันนะ ห้องแต่ละห้องอ่ะตกแต่งสวยมากนะคะ ลูกค้าค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นวิวนะคะ มีระเบียงเปิดออกไปข้างนอกก็ได้นะคะ รับลมรับบรรยากาศเนาะ นี่นะคะ อันนี้เดี๋ยววันหลังแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดู อ่า หลังข้างๆ เดี๋ยวเราไปดูหลังข้างๆเนาะ เหนื่อยแล้วอะ เออ เหนื่อยแล้วนะคะ พิงกี้เหนื่อยแล้วนะ สี่ห้องนะคะ สวยเหมือนกันทุกห้องเลยนะคะ ดูการตกแต่งนะ เซลฟี่ได้เยอะอะ เออ เมมเต็มเลยแล้วกันเนาะ ถ้ามา โอเค โอเค ฝั่งนี้นะจะเป็นอ่างจากุชี่ให้เด็กเล่นได้นะคะ นี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ นี่เป็นอ่างจากุชี่อย่างนี้เลย ที่นงที่นั่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสี่ห้องนอน สี่ห้องนอนแบบนี้เลย มีห้องนั่งเล่นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวสระว่ายน้ำ นี่ทีวีเขาใหญ่มากๆนะคะ ก็องค์เก้าอี้ ครัวเคลอนี่มีให้นะคะ แล้วก็มี ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ นี่จะเป็นห้องที่ติดกับสระว่ายน้ำนะคะ นี่ห้องติดกับสระว่ายน้ำ แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปห้องนอนเนาะ ตายแล้วบ้านหลังใหญ่มาก อย่าเพิ่งเบื่อนะให้ดูนะใครที่มากรุ๊ปเยอะจะเปิดแปดห้องก็ได้สิบห้าห้องก็ได้นะได้หมด ตายแล้วแอดมินเหนื่อยนะคะ ห้องแต่ละห้องเขาสวยจริงๆไม่เปิดไฟนะเพราะว่าเดี๋ยวปิดอีกนานอีกนะ อ่านี่อีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นมองลงไปก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ นี่ เดี๋ยว inbox มาไว้เลยนะคะ เดี๋ยวพิงกี้ตอบนะ ห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำในตัวนะ ให้ดูไปด้วยกันก่อนนะตอนนี้แอดมินขอไลฟ์ก่อนนะคะ สองห้องนอนนะ ข้างล่างชั้นสองนะ มีที่นั่งเล่นตรง ชั้นสองด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูห้องข้างบน ข้างบนอีกสองห้องนะห้องนอน ห้องนอนจะ ชั้นละสองนะ ข้างล่างเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนี้ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์นะคะตาตากล้องกำลังถ่ายรูปอยู่กำลังคิดว่า เฮ้ยทำไมมันเยอะจังเลย <laughs> จะถ่ายกันตรงไหนเนาะ เหนื่อยมากๆเลยลูกค้าค่ะ ขออนุญาตหอบได้ไหม อ่ะเนี่ยดูเลย ว่าสวยแค่ไหน อ่ะสวยมาก พูดเลยห้องสวยมากและวิวสวนค่ะ วิวสวนเกือบทุกห้องเลยนะคะ อันนี้มีอ่างด้วยค่ะคุณขา มีอ่างด้วยนะ นี่ <laughs> ชอบชักโครกเขามากๆเลยนะ เออ โอเค ข้างบนสองข้างล่างสองข้างล่างอีกเป็นห้องนั่งเล่นนะ คือแบบ สวยอะสวยจริงๆถ้าเป็นกรุ๊ปที่แบบ อยากได้หรูๆนะต้องหลังนี้เลยนะคะ ต้องหลังนี้เลยจะมีทั้งหมดสี่หลังนะ หลังละสี่ห้องนอนสามหลังและอีกหลังสุดท้ายจะเป็นหลังสามห้องนอนนะคะรวมทั้งหมดสิบห้าห้องนะคะ เหนื่อยนะ ตอนนี้น้ำหนักน่าจะลดลงไปหลายกิโลแล้วนะคะ <laughs> บ้านใหญ่เวอร์ ที่สำคัญหรูหรามากนะคะ สระว่ายน้ำ ก็สวยมากเหมือนกัน ยาวมาก ยาว ยี่สิบ เมตรอะลูกค้า นะ ต่อมาเป็นบ้านสี่ห้องนอน หลังนี้ก็สวยหรูดูดีทุกมุมนะคะ สวยหรูดูดีทุกมุม มีไดร์ให้นะคะ อุปกรณ์ให้ สวยมาก มีครัวทำอาหารนะ ห้องน้ำตรงห้องรับแขกนะคะ นี่ นะคะ เริ่มช้าลง ขอโทษนะคะ ต้องเร็วกว่านี้ใช่ไหมคะ แอดมินต้องทำเพื่อทุกคนดูบันไดก็มีไฟ โอ้โห นั่งถ่ายรูปเซลฟี่ นั่งทีละขั้นแล้วถ่ายรูปนี่คือแบบสวยมากๆเลยนะคะ เป็นมุมถ่ายรูปที่เก๋อีกเหมือนกัน นะคะ โอ้ยตายเหนื่อย แอดมินเร็วได้แค่นี้ละค่ะ โอเคนะคะ ห้องเขาสวยมากๆเลยนะคะ ดูผ้าปุงผ้าปูอย่างดีอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูกันเองเลยนะคะ ไลฟ์เลยนะคะ ไม่ได้ตัดต่อแต่อย่างใด บ้านเขาสวยมากๆ นี่ขนาดยังไม่เปิดไฟนะคะ อันนี้แอดมินไม่ได้ถ่ายแบบเปิดไฟนะ ดูผ่านๆก็สวยแล้วใช่ไหมคะ เตียง สามจุดห้า ฟุตนะ ห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนะคะ ตายแล้วเรามีห้องนั่งเล่นชั้นสองอีก เอาสำหรับนั่งชมวิวเป็นมุมแบบ สำหรับใครอยาก แบบออกมานั่งแบบว่า ชิลๆนะคะ ชั้นสอง ก็มีมุมนั่งเล่นนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนอีกสองห้องนะคะ ข้างบน โอเค ห้องนี้ก็สวย โอ้ยทีวีจอใหญ่ แอร์ทั้งหลัง นะ อันนี้ก็จะเป็นวิวอย่างนี้เลยนะ ห้องนอนวิวอย่างนี้เลยนะคะ ตายแล้วแอดมินเหนื่อย แอดมินเหนื่อยแล้ว นี่นะคะ ห้องที่สี่นะคะ ห้องที่สี่ดูวิว โอ้วิวสวย นะคะ เป็นสวนแบบนี้เลยนะ นี่ แล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำข้างบนมีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ มีอ่างอาบน้ำด้วย นะคะ โอเค ลงไปดีกว่า เราไปดูหลังสุดท้ายกันแล้ว หลังสุดท้ายก็จะครบ สิบห้า ห้อง หมายก็นี่เราดู สิบห้า ห้องกันจริงๆเหรอเนี่ย นะคะ ที่ต้องพาดูขนาดนี้เขากลัวลูกค้านึกภาพไม่ออกว่าสิบห้าห้องยังไงอะคะสิบห้าห้องจริงหรือเปล่าแล้วสวยเหมือนกันทุกห้องไหมนี่ไงคะพาดูแล้วนะคะตอนนี้แอดมินเหงื่อท่วมตัวแล้วนะคะ ยังไงก็ขอให้อยู่ดูเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ ดูเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ <laughs> นี่ห้องนี้วิวสระ ลูกค้าวิวสระ สวยมากนะคะมีเก้าอี้อาบแดดนะคะ ถามว่าตอนนี้มีใคร บริจาคน้ำให้แอดมินไหมแอดมินหิวน้ำแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็มีสระแบบส่วนตัวส่วนตัวนะคะสำหรับใครอยากจะเล่นแยกนะ ก็แยกมาเล่นสระนี้ก็ได้นะเป็นระบบน้ำล้นนะคะ นี่ ก็ไว้แช่น้ำนะคะ ขนาดสองคูณหกนะคะสองคูณหกนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูห้องสุดท้ายห้องสุดท้ายจะมีสามห้องนอนนะ สวยอีกเหมือนกันนะคะ เราจะไม่หอบเราจะแข็งใจแล้วก็อึบอึบไว้นะคะ นี่นะคะ ห้องนั่งเล่นก็วิวสระเหมือนกันนะคะ ดีมากมีครัวทุกหลังเลยนะคะแล้วก็ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำตรงห้องนั่งเล่นนะคะ ตกแต่งดีมาก ตกแต่งดีมากค่ะลูกค้าค่ะ นะคะเดี๋ยวเราพาไปดู ห้องนอนข้างบนนะคะ ฮึบ ขอบคุณทั้งสี่ท่านที่ไม่หนีไปไหนแล้วก็อยู่เป็นกำลังใจให้แอดมินในการขึ้นลงสามชั้นนะ ตายแล้ว <laughs> ดูชั้นแรกก่อนนะ ว้าว บ้านสวยห้องก็สวย ห้องน้ำในตัวอีกต่างหาก โอเค โอเคนะคะสวยจริงๆ โอเคนี่จะเป็นเตียงห้าฟุตนะคะห้องนี้ นี่วิวก็สวยอีกเหมือนกันแล้วก็ห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำในตัวเลย อ๋อแล้วก็ห้องนั่งเล่นมีชั้นสองด้วย สำหรับรับลมนะมีแอร์ให้ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะคะ บ้านสวยมากๆแล้วก็ คล้ายๆกันทุกหลังเหมือนกันนะคะเพียงแค่แตกต่างแค่ห้องนอน เนาะ เราก็จะปีนขึ้นไป หุยชั้นสาม ชั้นสามมีมุมเก๋ๆให้เซลฟี่ถ่ายรูปด้วยค่ะ ลูกค้าค่ะ มีห้องนั่งเล่นอยู่บนชั้นสาม มีห้องนั่งเล่นทุกชั้น แล้วเปิดประตูระเบียง ออกไปรับลมข้างนอกได้ด้วยค่ะ โอ้โห คือดีงามมากๆนะ หลังอื่นก็จะเป็นสระว่ายน้ำ และบ้านก็คล้ายๆกันแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบ หลังในหมู่บ้านนี้นะคะ นี่ลูกค้าเห็นสระว่ายน้ำไหม เออ บ้านหลังนี้มีสามสระนะ มีสระนี้ สระตรงกลางที่ว่ายาว ยี่สิบ เมตร แล้วก็เป็นจากุชี่นะคะ สำหรับเด็กเล่นได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนห้องสุดท้ายห้องที่สาม ว้าว ควรจะเปิดไฟไหม เพราะห้องสุดท้ายแล้ว โอเค ห้องที่สามแล้วนะคะ ห้องที่สามของหลังนี้ หรือห้องที่สิบห้าของรวมทั้งหมดสี่หลังนะ ห้องที่สามมีอ่างอาบน้ำอ่ะ พาดูก็ได้อ่ะ อ่างอาบน้ำให้นะคะ นี่ ชักโครงชักโครกคือแบบในห้างแบบแบบญี่ปุ่นอะเออ แบบล้างก้นล้างอะไรให้ฉีดนงฉีดน้ำเป่าให้อะไรอย่างนี้ คือดีมากเลยค่ะ นี่ห้องแต่งตัวนะคะ เอาทำไมแอดมินไม่เปิดไฟ แอดมินลืมเปิดไฟนะ อืม แอดมินลืมเปิดไฟ เพราะว่าเราจะได้ไปแบบเร็วๆนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปจบไลฟ์กันที่สระว่ายน้ำเนาะ เอ่อ จะไปอีกทีนึงนะคะ อยากให้เห็นความพยายามทั้งเก้าท่านทั้งสิบท่าน ขอบคุณที่อดทนดูไปด้วยกันนะคะ ในการพาชมบ้าน สิบห้า ห้องนอนนะคะ คือแอดมินก็คิดว่าแอดมินถึกพอตัวนะ ที่สามารถพาเดินดูได้ขนาดนี้นะคะ คือตอนนี้เสื้อเปียกไปหมดแล้วนะคะ คือบ้านเขาใหญ่มากๆ สิบห้า ห้องนอนและหรูหราทุกห้องนะคะ พื้นที่กว้าง พื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะอ่ามาดูสระกันตอนจบเนาะ บรรยากาศดีลมพัดเย็นสบายแล้ววันนี้อากาศไม่ร้อนนะ อากาศไม่ร้อนนะคะ โอเคเนี่ยดูพื้นที่นะ พื้นที่ทำกิจกรรมกว้างมากๆนะ เป็นลานกว้างนะ จะวิ่งซ่อนแอบกันก็ได้ค่ะ ไม่เจอนะคะ เล่นซ่อนแอบกันนี่หาไม่เจอเลยนะคะ อ่า มาจบไลฟ์กันที่สระว่ายน้ำยาวๆเลยดีกว่านะคะ นี่สวนเขาสวย สวนเขาสวยมากๆลูกค้าค่ะ ดูสิคะ อ่า ดูรอบๆนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวพิงกี้ขอจบไลฟ์สวยๆกันตรงนี้เลยนะคะ บ้านทั้งหมดมีสี่หลังติดกันนะคะ แยกสี่หลังจะเปิดครึ่งหนึ่งก็ได้แปดห้องก็ได้นะคะหรือว่าเอาสิบห้าห้องก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาน้อยก็เอาแค่สี่หลังก็ได้นะคะ อันนี้ทั้งหมดสิบห้าห้องนอนนะคะฝั่งนี้จะมีแปดอีกฝั่งนี้จะมีเจ็ดรวมเป็นสิบห้าห้องนอนนะคะสำหรับท่านใดที่หาบ้านสำหรับกรุ๊ปใหญ่นะคะสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบท่านหลังนี้แนะนำเลยนะคะสบายมากๆเลยนะคะเดี๋ยวขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะขออนุญาตไปกินน้ำก่อนนะคะสวัสดีค่ะ